โยก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วสำหรับช่วงสปอยการ์ดที่พวกเราเฝ้ารอคอยนะครับ ก็สำหรับ expansion นี้ก็จะเป็น expansion สุดท้ายของ Bandle City กันแล้วนะ ซึ่งจะเริ่มสปอยตั้งแต่วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ เวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นคนนอนดึกเป็นสายอยากดูการ์ดแบบสดๆ ก็สามารถไปเจอกับผมได้ที่ Facebook Fanpage TheOzzy นะครับ ผมจะ live stream สดรอดูการ์ดอยู่ที่นั่นทุกวันนะครับ ก็ไป hype ร่วมกันได้ไปคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ hype คนเดียวมันเหงานะครับ มา hype กับเราดีกว่า แล้วก็ก่อนที่ไปดูคลิปวิเคราะห์การ์ดกันวันนี้นะครับ ผมก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำนั่นก็คือแว่นกรองแสง Opthus นั่นเอง แว่นกรองแสงคุณภาพที่ได้รับการยอมรับจากเกมเมอร์ทั่วโลกนะครับ ด้วยเทคโนโลยีเลนส์อย่าง Retina X Amber ที่ช่วยปกป้องสายตาคุณจากแสงสีฟ้า รวมไปถึงความทนทานของเลนส์ที่เป็นรอยขีดข่วนได้ยาก และเมื่อพูดถึงความทนทานแล้วเนี่ย ขาแว่นของทาง Opthus ก็ถือเป็นหนึ่งในจุดขายของเขา ด้วยความสามารถในการบิดหักงอได้อย่างมีอิสระ ไม่ว่าคุณจะทำตกหรือบิดหักงอยังไงมันก็ไม่มีทางพังได้ง่าย เหมาะสำหรับคนที่โครงหน้าใหญ่และซุ่มซ่ามอย่างผมมากๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่มีปัญหาด้านค่าสายตานะครับ ทาง Opthus ก็สามารถตัดให้ได้ด้วยนะ ก็ถ้าใครสนใจสั่งซื้อสามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจ Facebook ของทาง Opthus ได้เลยครับ พร้อมใช้โค้ดส่วนลด Ozzy สามารถรับส่วนลดได้ทันที หนึ่งร้อย บาทครับผม และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมดูแลสายตากันด้วยนะครับโปรจะได้ดูผมไม่ได้นานๆนะ โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วไปดูคลิปเลยครับผม น้อนนานะครับ เฮ้ยทำไมมันแบ๊วอะทำไมมันมาเวแบ๊วไอ้เหี้ยแบ๊วสัตว์ นี่ไงสี่ mana ครับผมทายไว้ว่าสี่ mana เป๊ะๆนะครับสี่ mana สามสาม Bandle City Freljord Gnar Quick Attack Strike create a Pokey Stick in hand or if you have one reduce its cost by one อ่าสร้าง Pokey Stick ในมือเดี๋ยว มึงมา way ไหนวะเนี่ยเพื่อน ตอน stride จะสร้าง Pokey Stick ครับ Pokey Stick ก็คือการ์ดที่มีอยู่แล้วในเกม สอง mana ping หนึ่งจั่วหนึ่งของ Bandle City นะครับ ก็คือเป็นการ์ด value คือเป็นการ์ด value what the fuck แล้วก็จะ level up ก็ต่อเมื่อตอนจบรอบเราทำ damage ใส่ Nexus ของฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็คือก็คือจะเปลี่ยนร่างด้วยเงื่อนไขเดียวกับพวก follower ก่อนๆที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือต้องทำ damage ใส่ฝั่งตรงข้ามก่อน แล้วตอนจบ turn จะแปลงร่างนะครับ ก็คือแปลงร่างได้เลย แปลงร่างง่ายมาก ใช้ใช้คำว่าง่ายมากได้ไหมต้องพูดว่าเงื่อนไขในการ level up เนี่ยมันง่ายมาก ขอแค่เราทำ damage ใส่ฝั่งตรงข้ามได้ใน turn นี้จบ turn แปลงร่างเลย อ่ะ ไปดูว่าแปลงร่างแล้วทำอะไรได้เหี้ยแล้วมันมาเป็น way Pokey Stick เฉยเลย
Three, four,
what the fuck
O, B, five. Waka, wakamo.
แล้วพูดไม่รู้เรื่องด้วยนะ
Pokey, pokey.
พอกีพอกี
Bravo, Shaga.
เฮ้ย แปลงแปลงร่างเท่แปลงร่างเท่ เอ้ยแอนิเมชันแปลงร่างเท่ โอเค Gnar เลเวลสองครับผม Mega Gnar Quick Attack กับ Overwhelm ครับ When I level up grant the strongest enemy vulnerable ตอน level up จะทำให้ unit ที่เก่งที่สุดของฝั่งตรงข้ามนะครับ ติดตะขอ vulnerable แล้วก็ตอนจบ turn if I have seen you start the round with the attack token transform me back into Gnar ตอนจบ turn ถ้ามันเป็น turn ที่เราได้ attack token อ่ะ จะแปลงร่างกลับไปเป็น Gnar เลเวลหนึ่งก็ถือว่าเป็น mechanic ที่น่าสนใจครับ แปลงร่างกลับไปมาระหว่างเลเวลหนึ่งได้เลเวลหนึ่งก็จะเป็นการ์ด value ใช่ไหมเลเวลหนึ่งเป็นการ์ด value สร้าง Pokey Stick ให้เรามา ping ให้เรามาจั่วได้เรื่อยๆ พอเป็นเลเวลสองก็จะเป็นการ์ดบุกได้มี Overwhelm ติด vulnerable ลากตัวเก่งๆมา trade ได้ แล้วก็คือสามารถทำอย่างนี้สลับไปได้เรื่อยๆตราบใดที่เราสามารถรักษา Gnar ไว้บนบอร์ดได้ ก็น่าน่าสนใจนะครับ วิธีเล่นน่าสนใจมาก ถือเป็นแชมเปี้ยนที่เก่งแหละ ก็คือเป็นตามที่คาดหวังไว้แหละว่าเวลหนึ่งทำได้อย่างหนึ่งเวลสองทำได้อย่างหนึ่งต้องดูมัน level up ทุกรอบไหมเออคำคำถามนี้ดี ตอนที่มันแปลงร่างกลับไปกลับมา เราจะต้องดูแอนิเมชันทุกรอบไหมนี่คือคำถามนะครับ ถ้าต้องดูทุกรอบนี่มันมันจะแย่อยู่นะ มันจะแย่อยู่นะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูในเกมนะครับเขาอาจจะไม่ใจร้ายขนาดนั้น
Nakotakcho! Narboga!
ฮะนี่ไงเราเล่นกับตัวนี้ได้นะครับ แปลงร่างไปแปลงร่างมาก็คือจะจะได้ stat เรื่อยๆ แล้วทำไมทำไมในเกมมันเป็นห้าสี่วะทำไมในเกมมันเป็นสี่สามวะ
Nakata!
stat การ์ดที่มันโชว์ออกมาเป็นสามสามนะเว้ย เก่งอ่ะ เก่งนะ ผมผมมองแว็บแรกคือเก่งอ่ะ
Bum bum ba!
มันทำได้สองอย่างนะครับ เป็นแชมเปี้ยนที่ทำได้หลาย อย่างก็คือเก่ง
You're no longer a kobold friend.
They'll never know what hit 'em.
เปลี่ยน stance
Ramhorg!
กลับร่างแล้วเลือดกลับมาเท่าเดิม เลือดอาจจะแยกกันปะอันนี้อันนี้ไม่ชัวร์ว่ะ แบบเลือดเลือดเวลหนึ่งกับเลือดเวลสองจะแยกกันเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ครับทุกคนมีการ์ดน้องด้วย การ์ดน้องมินิมิตี้ การ์ดใหม่ครับ ทุกคนแปลงร่างได้ด้วยฮัลโหล มีเมกาตี้ด้วย เดี๋ยวดูดูตรงนี้การ์ดออกมายัง การ์ดออกมาแล้วครับ โอเค เดี๋ยวไปดู skill ประจำตัวของ skill ประจำตัวของ Gnar กันก่อนนะครับสาม mana Fast Wallop deal one damage to an enemy and stun it สาม mana ยิงหนึ่ง stun อ่า Bandle City ยาสุโอะยาสุโอะ dream เราเล่นเราเล่น อ่าเก่งเก่งไหมเก่งนะครับ เป็นการ์ดที่เก่งเลยแต่ถามว่าจะ main deck ไหมนี่ผมไม่รู้ว่ะ ในฐานะ spell ประจำตัวของ Gnar เนี่ย ถ้าเรามี Gnar หลายใบบนมือใบนี้เป็นใบที่เก่งมากนะครับ เพราะว่า Gnar เป็นตัวที่มี Overwhelm นะ ตอนมันแปลงร่างเป็นเลเวลสองการ์ดใบนี้จะมาช่วยปิดเกมได้ เราเอามา stun ตัวที่บล็อก Gnar หรือว่าจะเอามาใช้ยื้อเกมก็ได้ใบนี้เก่งมากในฐานะ spell ประจำตัว แต่ว่าจะเอามา main deck ไหมอันนี้ผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าใบ ping ของ Bandle อะใบ ping ของ Bandle มันมี มันมี Pokey Stick อยู่แล้วใช่ไหมใบนี้ก็ไม่ได้จำเป็นขนาดจะต้องเอามาใส่อะคิดว่าในฐานะการ์ดเดี่ยวๆ ไม่เก่งขนาดนั้น แต่ในฐานะ spell ประจำตัวเก่งนะครับ แล้วก็ไปดูน้องมินิมิตี้นะครับ ที่เราเฝ้ารอเฝ้ารอปะวะ ไม่รู้มาแบบเซอร์ไพรส์เจ็ด mana หกหกมินิตี้มันมินิตี้เฉยๆวะ Round end if you have damage อ่ะเอฟเฟกก็เหมือนเดิมทำ damage ใส่ Nexus ตอนจบ turn จะแปลงร่างเป็นเมกาตี้นะครับเมกาตี้ก็คือ เจ็ด mana แปด แปด Impact Round Start Transform the Strongest Transform the strongest enemy into สาม สาม Minimity and silence it ก็คือตัวนี้ถ้าเราได้ยืนอยู่บนบอร์ด ตอนเริ่มรอบจะร่าย Minimorph ใส่ตัวที่เก่งที่สุดของฝั่งตรงข้าม แบบฟรีๆ ในทุกๆ turn Holy shit ช้าไปไหมไม่รู้อ่ะไม่รู้แต่ความความสามารถเวลสองเก่งมากนะครับ ก็คือมี Minimorph ฟรีทุก turn ทุก turn ทุก turn อะลงมา turn เจ็ดต้องต้องพูดว่าการ์ดพวกนี้ส่วนมากตอนแปลงร่างมันจะมันจะความสามารถเก่งแล้ว over stat ใช่ไหมแต่ปัญหาปัญหาจริง ๆ เลยคือเราต้องเราต้อง protect เวลแรกมันให้ได้ แล้วเราต้องทำเงื่อนไขตรงนี้ให้ได้ด้วยเราเพราะเจ็ด stat ถือว่า under แต่ว่าก็ไม่ได้ตายไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้น ลงไปยืนแบบเฉยๆหนึ่ง turn แล้วก็ให้ตัวอื่นไปทำ damage แล้วแปลงร่างเป็นตัวเนี้ยคุ้มๆเลยนะครับบอร์ดฝั่งตรงข้ามใหญ่ขนาดไหนใบนี้แก้ได้หมด มีข้อเสียอย่างเดียวคือ ตอนที่ฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวใหญ่นะครับฝั่งตรงข้ามมีแมงมุมฝั่งตรงข้ามมี drop ตัวเล็ก ๆ อะไรเงี้ยไอ้นี่ก็จะกลายเป็นการ buff board ให้เขาแทนนะ อันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งส่วนที่เหลือคือดีหมดนะครับ Minimorph ฟรีทุก turn คือมันโคตรจะดีนะอ่าแล้วก็มีการ์ดใบสุดท้ายครับ การ์ดใบสุดท้ายของ expansion นี้ spoil card ก็จะจบลงด้วยใบนี้ครับผมสี่ mana Burst Primal Strength Grant an Ally plus two plus two and Impact เฉยๆสี่ mana แพงเกินสำหรับการ์ด buff นะครับ ถ้ามันไม่ใช่การ์ดอย่าง Riposte อะไรเงี้ยที่ให้ barrier แล้ว trade ได้อย่างคุ้มค่า มันไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นนะ การ์ด buff สี่ mana ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยมีคนเล่นอ่ะใช่ไหมถ้ามันไม่เก่งจริงๆอ่ะใบนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ช้าไป โอเค ที่น่าสนใจวันนี้ก็คือ Gnar นี่แหละนะ เก่งมาก น่าเล่น ลูกเล่นหลากหลาย ไม่ได้จำกัดว่าต้องเล่นกับอูเดียด้วยนะครับ ไม่ได้บังคับเล่นกับอูเดียด้วย เอาไปเล่นกับอะไรก็ได้จริงๆ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปสรุปมันสี่ mana สี่สามหรือสี่ mana สามสามวะ ในทวิตเตอร์มันเป็นสี่ mana สามสามไม่ใช่เหรอ หรือผมหลอน ในในในคลิปสามสามใน spoil สี่สาม Riot please ไอ้เหี้ยผ่าน คิว ซี มาได้ยังไงวะ เราเราเราคิดว่ามันน่าจะเป็นสี่สามใช่ไหมน่าน่าจะเป็นสี่สามเนาะ ก็สี่ mana สี่สาม stat โอเคครับ stat โอเค มี quick attack อีกนะฮะก็คือมันเป็นการ์ด value ที่เก่งมากอะเอาไปแจมกับ deck อะไรก็ได้ สร้าง Pokey Stick ซึ่ง Pokey Stick เราก็รู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วว่ามันเก่งขนาดไหนนะครับ ping หนึ่งจั่วหนึ่งน่าจะสามสามไม่รู้อะไม่ไม่รู้ว่าจะวิเคราะห์มันแบบสามสามหรือแบบสี่สามดี แต่วิเคราะห์วิเคราะห์แบบสี่สามแล้วกันนะ เพราะในในนี้มันโชว์สี่สามอะถ้าถ้าสี่สามมาเก่งมาก เก่งมากๆ แต่ถ้าสามสามความเก่งก็จะ drop ลงมาค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะว่าสี่ mana attack สามเนี่ยมันมันไป trade ใครก็ยากใช่ไหมถ้าเป็นสี่สามเนี่ยยังพอคุยกันได้ ถือว่าเป็นตามที่ผมคาดหวังไว้นะครับ ไม่ไม่ผิดหวังนะเวลหนึ่งเก่งแบบนึงเวลสองเก่งอีกแบบนึงมาแปลงร่างรัวๆแสดงว่ามันแทบจะไม่เจ็บเออไอเรื่องเรื่อง mechanic แปลงร่างนี่ผมยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ว่าแบบว่า stat stat ของร่างหนึ่งกับ stat ของร่างสองนี่มันมันจะแยกกันไหมหรือมันจะยังไงแบบเวลสอง stat มันหกห้าเงี้ยตอนมันแปลงกลับเป็นเวลหนึ่งคือ stat มันจะลดยังไง อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ชัวร์เดี๋ยวค่อยค่อยไปลองดูในเกมนะครับ ตอนนี้สี่ตัวที่ออกมาชอบตัวไหนสุดอ่ะตอนนี้ตอนนี้ชอบชอบนาเป็นอันดับหนึ่งผมให้นาเป็นอันดับหนึ่งเลยแล้วก็อันดับสองเป็นอูเดียนะครับตอนผมนาที่ผมให้นาอันดับสูงกว่าอูเดียเพราะว่านามันหลากหลายกว่าอูเดียเว้ยถึงแม้ว่าอูเดียจะมี stat มากมายแต่สุดท้ายแล้วอูเดียมันอยู่ได้แค่ deck เดียว ก็คือ deck ตั้ง board buff ตีหน้า แต่นาเนี่ยมันไปได้ control ก็ได้ ไปได้ control ก็ได้ไป midrange ก็ได้
เจเนเรตไม้จั่วเทิร์นเว้นเทิร์นนี่โคตรเอา
โคตรเอาขอบคุณสิบดวงครับทุกคนนี่อ่าเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะ พูดว่านามันไปกับอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเล่นกับ deck ตั้งบอร์ดอย่างเดียว เพราะว่าความสามารถมันมันเสริมทุกอย่างอะใช่ไหมตีก็ได้ value ก็มี spell ประจำตัวก็ดีเออเมกาตี้ทำให้บล็อกไม่ได้ด้วยใช่ไหมใช่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาพูดถึงตัวนี้ก่อน ตัวนี้ความสามารถอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มมานอกจากร่ายมินิมอฟแล้วเนี่ย จะทำให้ตัวที่โดนเสกเนี่ยไม่สามารถบล็อกได้ด้วยนะ เก่งกว่ามินิมอฟปกติ นิดนึง เป็นการ์ดที่น่ากลัวอยู่ แต่จะจะช้าไปไหมนี่ก็ไม่รู้เพราะมันร่ายตั้งเจ็ดใช่ไหมเก่งกว่ามันทะลุ spell shield เออ เออใช่ใช่ใช่แต่ความสามารถตรงนี้ทะลุ spell shield ด้วยใช่ไหมเพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่การร่าย skill อะไม่ได้มีไอคอน skill ตรงนี้คือถ้าตัวถ้า unit ที่เก่งที่สุดของฝั่งตรงข้ามเป็นเอโซเป็นแพนิออนที่มี spell shield อะไรเงี้ย เราสามารถเสกให้มันกลายเป็น สาม สาม แบบทะลุ spell shield ได้เลย เออดูดูน่ากลัวขึ้นมาละ เชื่อผมผมเห็นนาแล้วผมนึกถึงเอ็กโคอ่ะเอ็กโคมันควรจะมีความสามารถอย่างนี้เว้ยคือการ์ดที่เสกมาแม่งไม่ควรไม่ควรเป็น fleeting อ่ะสำหรับเอ็กโคเนี่ยคือคือแชมเปี้ยนสไตล์เดียวกันเลยเว้ย นากับเอ็กโคสี่ mana ลงไปแล้วสร้าง value แต่เอ็กโคแม่งลงไปแล้วแบบสร้างการ์ด fleeting ไอ้เหี้ยควรเป็นการ์ดถาวร stat ดีกว่าเออแถม stat ดีกว่าเอ็กโคด้วย happy นะ เดี๋ยวสรุปสรุป expansion นี้สำหรับผมถือว่า happy มากแชมป์สไตล์ที่ผมชอบมันมาถึงสองตัวด้วยกันอ่ะ get ป่ะอูเดียกับนาเนี่ยคือคือสไตล์ที่ผมชอบมากๆ แชมป์ตัวหนึ่งเล่นได้หลากหลายทางเลือกในการเล่นเยอะอะไรเงี้ยมีลูกเล่นให้พลิกแพลงคือแชมป์อย่างเงี้ยมันจะทำให้เกมสนุกเว้ยเพราะว่าเมื่อตัวแชมป์มันเก่งอ่ะมันเอาไปเล่นกับ deck แบบที่มันไม่ได้ไม่ได้เป็น tier หนึ่งไม่ได้เป็น tier สองอะไรเงี้ยมันจะทำให้ deck เก่งขึ้นอ่ะมันไม่ได้ fix ว่าแบบแชมป์ตัวนี้ต้องไปอยู่ใน deck deck เดียวแล้วมันก็จะเก่งแค่ deck เดียวอ่ะ get ไหมพวกนี้คือความเก่งมันมันไปพร้อมกับตัวมันด้วยเวลาไปยัดใน deck อื่นๆอ่ะคิดง่ายๆก็คือแบบเราเอาพานิออนไปเล่นใน deck tier สามไม่ได้ใช่ไหมเอาพานิออนไปเล่นใน deck tier สามไม่ได้พานิออนไม่ต้องเล่นใน deck ที่แบบจัดมาเพื่อมันเท่านั้น แต่ว่าตัวอย่างนาอย่างอูเดียเนี่ยมันมันเอาไปเล่นใน deck อะไรก็ได้เว้ยแล้วความเก่งของมันก็จะยังอยู่กับ deck deck นั้นที่เราเอาไปเล่นด้วยอ่ะแล้วมันก็จะทำให้ deck มีมีม deck tier สามของเรามีโอกาสในการสู้กับคนอื่นมากขึ้นอ่ะเนี่ยนี่นี่คือนี่คือสิ่งที่ผมชอบเว้ยดีกว่ามาแบบ fix เออมันอย่างอย่างเงี้ยมันดีกว่ามาแบบ fix คู่กันเว้ยถึงแม้ว่า deck ที่เราเอาไปจับคู่มันอาจจะไม่ใช่ meta แต่คือมันมันแบบมันมันมีทางเลือกในการเล่นให้ผู้เล่นหลากหลายขึ้นอ่ะซึ่งนั่นนั่นเป็นสิ่งที่ดีครับเอาเอาจริงผมลืมยูมิกับกาลิโอไปแล้วอ่ะสิ่งที่ผมอยากเล่นที่สุดคือนากับอูเดียเว้ยยูมิกับกาลิโอแบบไม่ไม่อยู่ในหัวผมเลยอ่ะ ตัวที่ติด meta เราน่าจะโหด ไม่รู้อ่ะผมว่าตัวที่เป็น meta หนึ่งคือ Gnar แน่ๆนะครับ Gnar มันเก่งมากอ่ะมันจะเป็น meta ได้อ่ะถ้าแบบถ้าการ์ดที่เก่งอยู่แล้วมันโดนปรับลงอะนะมี patch note ไหม patch note มาวันอังคารครับไอเกตนาดูไม่เก่งไปเหรอหมายถึงตัวไหนวะพวกตัวที่มันต้องแปลงร่างเนี่ยเหรอคือต้องต้องพูดอะไรอ่ะเราจะไปคิดถึงร่างสองไม่ได้เว้ยเราจะไปคิดแค่ร่างสองร่างเดียวไม่ได้เราต้องคิดร่างหนึ่งด้วยคือแบบก่อนที่มันจะไปถึงจุดที่แปลงร่างเป็นร่างสองได้มันมันมีมีแบบมีราคาที่ต้องจ่ายไง อย่างตัวนี้คือแบบคือถ้าเราอยากให้มันแปลงร่างคือเราต้องลงไปเจ็ด mana turn เจ็ดนะครับแล้วเราก็ต้องรอจบรอบ แล้วเราก็ต้องทำ damage ใส่หน้าฝั่งตรงข้าม แล้วเราจะได้ความสามารถมันจริงๆ ก็คือ turn แปดเพราะฉะนั้นการ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่ลงไปแล้วจะเสีย tempo มากนะครับถ้าถ้าเรามีตัวนี้อยู่ตัวเดียวบนบอร์ด เราลงไปเราก็ไม่กล้าตัวนี้ตีใช่ไหมไม่กล้าตัวนี้ตีเพราะว่าเรากลัวมันตาย เราก็ต้องไปจ่าย spell เพื่อ ping หน้าฝั่งตรงข้ามให้ตัวนี้ level up ได้ใน turn ถัดไป ก็คือในช่วงเวลาพวกนี้มันจะเปิดโอกาสให้ฝั่งตรงข้ามได้เล่นการ์ดอะไรสักอย่างมาสวนเราไง มันเป็นการ์ดที่มีราคาต้องแลกอ่ะ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ มันจะกลายเป็นร่างสองได้เลยอ่ะ คิดง่ายๆคือลงไปมัน delay หนึ่ง turn อ่ะ ไอตัวนี้ลงไป turn สี่ได้เล่นอีกที turn ห้าไอตัวนี้ turn ห้าลงไปอีกทีได้เล่น turn หกอะไรประมาณเนี้ยสำหรับสำหรับผมไม่ไม่ได้เก่งเวอร์ขนาดนั้นอะแล้วหกโดนอะไรสวนตายได้บ้าง หมายถึงถ้าเราเล่นใน turn ที่เรามี attack token เราก็จะเสีย attack token ไปฟรีๆใช่ไหมเพราะว่าเราไม่กล้าตัวนี้ไปตี ถ้าเราเล่นใน turn ที่ฝั่งตรงข้ามมี attack token ก็คือเราจะโดนฝั่งตรงข้ามสวนมา สวนตีมา เพราะว่าตัวนี้ไม่มี impact อะไรเลยใน turn ที่มันลงมา คือมันมันช้า get ปะแต่เลือดตั้งหกคือคือ turn เจ็ดอะ turn เจ็ดเลือดหกมันคือสิ่งที่มี impact จริงๆอะผมผมถามแค่เนี้ยสมมติคุณเล่น deck control เล่น deck midrange อะไรเงี้ย turn เจ็ดคุณลงหกหกไปอะมีมี impact ไหมแบบแค่ stat หกหกอะ turn ที่ลงไปคุณทำอะไรไม่ได้เลยนะเว้ยแล้วคือฝั่งตรงข้ามก็ดู whatever he want อะจะบอกว่ามันไม่ได้เก่งเวอร์แค่นั้นแหละ ก็น่าเล่นนะครับ expansion นี้สำหรับผม การน่าเล่นเยอะนะ ใครที่เลิกเล่นไปแล้วลบเกมไปแล้วนะครับ ก็คิดว่ากลับมาเล่นได้นะ meta นี้น่าจะเป็น meta ที่สนุกพอสมควร มันมีแชมเปี้ยนสนุกสนุกเข้ามาถึง สอง ตัวด้วยกันนะครับ น่าจะมี deck ใหม่ๆให้เล่นกันเยอะพอสมควรแหละ
You are come, old friend.
แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องคาดหวังกันต่อไปก็คือ roadmap นะครับ ไม่รู้ว่า patch note ในวันพรุ่งนี้เขาจะปล่อย roadmap มาพร้อมกันเลยหรือเปล่านะ
Ragnar!
ก็หวังหวังว่าจะปล่อยมาเลยนะครับ เพราะว่าอยากรู้มานานแล้ว ก็จบลงแล้วครับสำหรับช่วงสปอยการ์ดขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามดูกันมาตลอดหลายคืนนะครับ ขอบคุณมากๆจริงก็เดี๋ยวรอเป็นชาติเข้า ผมจะกลับไป stream ตอนบ่ายเหมือนเดิมนะ ถ้าใครว่างก็เข้ามาทักทายเข้ามาดูกันได้ โอเคไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนอีกทีฝันดีครับผม บ๊ายบาย ผมต้องรอพี่นาตอนเที่ยงคืนใช่ไหมใช่ครับผมอีกครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวได้เห็นน้องนากัน แต่ว่าถ้าใครอยากดูนาก่อนก็นี่เดี๋ยวผมเปิดทิ้งไว้ให้นะครับ นี่นะเผื่อใครขี้เกียจรอเที่ยงคืนดูนาไปก่อนได้